หลังจากมีข่าวว่ายายบาจะ collab เนี่ยก็บอกเลยว่ามีกระแสค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้มีการแท็กฉันอย่างเยอะมากในคลิปคุณนักสืบสาวแคทเธอรีนที่ว่า เขาได้ทำคลิปว่าตัวไหนจะเป็นตัวไหนอะนะ จะมีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าตัวละครที่ collab ไปแล้วจะไม่สามารถ collab ได้อีก ก็มีการถกเถียงกันอย่างเยอะมากแม่ โอ้โห100ข้อความแน่ แล้วหลายคนก็ได้แท็กฉันมาในคอมเมนต์นี้ก็นะ ที่ไม่ตอบไม่ใช่เลยนะ คือรู้สึกว่ามันแท็กกันเยอะ มาทำคลิปให้เข้าใจน่าจะง่ายกว่า โอเค ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องที่ ROV ไม่เคยมีอนิเมะ2เรื่อง collab ในตัวเดียวกัน อันนี้ก็จริง แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการ collab 2รอบ แต่มันเป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือคิริโตะแล้วก็อาซึนะ บัตกับอาเรนน่ะ คือมันเป็นอนิเมะเรื่องเดียวกัน แต่มัน collab 2รอบ เพราะว่ามันเป็น2ภาค ที่จริงมันคือการ collab ซ้ำนะ ก็คือมันคนละภาคกัน แต่คนค่อนข้างจะมองข้ามเรื่องนี้ไปเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันอ่ะ คนนี้เขาพูดถูกนะที่ว่าไม่เคยมีอนิเมะ2เรื่อง collab ในตัวเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นี่นะ อย่างที่เคยยกตัวอย่างไว้ในเกม Identity V ดักไว้ก่อนเลยนะว่าทำไมต้องยกตัวอย่างนะมันคนละเกมกัน รู้ว่ามันคนละเกมแต่ เกม Iden เป็นหนึ่งในเกมที่ collab แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ เยอะจนเพื่อนฉันบ่นเก็บตังค์ไม่ทัน และมันเป็นการ collab ที่เห็นภาพที่สุดว่าตัวละครนั้นสามารถ collab ซ้ำได้ ถ้า Iden ทำได้ ROV ก็มีสิทธิ์จะทำได้ มันอยู่ที่ใจของ GM เลยว่ามึงจะเอาเข้าไหม เพราะ Iden ทำให้เห็นแล้วว่าการ collab ก็คือการซื้อตัวละครอนิเมะมาใส่ในเกมเรา โดยที่ตัวละครในเกมก็ยังคงเป็นตัวละครในเกมของเรา ขอแค่เราอย่าไปดัดแปลง skin อนิเมะนั่นก็พอ เราจะ collab กี่เรื่องก็ได้ จะใส่ซ้ำตัวละครกี่ skin ก็ได้ อย่างตัวละครนักบินที่ได้ skin ของคิริคิริเคียวโกะจากเรื่องดากันรันปะ มาโกโตะจากเกม Persona 5 โมริรันจากเรื่องโคนัน หรือตัวที่ได้ skin ซ้ำอีกก็จะเป็นเมคานิกที่ได้ skin ของชิยากินานามิจากดาการันปะ ฟุทบะจาก Persona 5 แล้วก็อานาเมะมิสะจาก Death Note โอ้โห แต่ละเรื่องนี่คือดังๆทั้งนั้นเลยนะ มันอยู่ที่ใจทีมงานล้วนๆ เพราะทางทีมงานไม่เคยประกาศว่า collab ซ้ำไม่ได้ เราก็ยังมีหวังอยู่ว่ามันสามารถจะ collab ซ้ำได้ แต่บางคนก็กังวลว่ามูหลาดมันมี skin อนิเมะซ้ำแล้วนะ ให้คนอื่นบ้างสิ การ collab อะเขาไม่สนนะว่าตัวละครนั้นจะมี skin เยอะหรือเปล่า เขาสนแค่ว่าความเข้ากันของตัวละครเมื่อไปอยู่ในเกม มันจะมีความเหมือนต้นฉบับมากแค่ไหน ฉันอยากจะให้ทุกคนนั้นลืมเรื่องที่ว่า collab ซ้ำได้ไม่ได้ก่อน มามองที่ภาพรวม มีใครจะเหมาะสมกับการเป็นเซนอิสึมากไปกว่ามูหลาดไหม ลืมเรื่องที่ว่ามูหลาดเคยมี skin เบียคุยะ เอาภาพรวมเลย ท่าทางคิดว่ายังไง ก็ต้องมูหลาดไหม มีคนบอกว่าเพนได้ ก็ได้นะ แต่มันได้ไม่สุด ulti ก็เหมือนเป็นแค่ท่าปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง ท่าสองเป็นตอนระเบิดพลังตอนแมงมุม มันจะติดตรงท่าหนึ่งอะ จะเปลี่ยนเป็นลูกไฟไปเหรอ มันก็พอได้อะแต่มันจะได้แค่ไม่กี่ท่าของเซนิสึไง แต่ถ้าเอาเป็นมูลาด ท่าหนึ่งเป็นปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งท่าสองเป็นระเบิดพลังตอนสู้กับอสูรแมงมุม ส่วนท่าสามก็เป็นอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดต่อเนื่องหกทบ ถ้าคุณเป็นแฟนอนิเมะคุณอยากได้อะไรระหว่างเพนซึ่งใช้ได้ไม่กี่ท่ากับมูลาดซึ่งครบเครื่องกว่า ก็ต้องมูลาด การ collab มันเป็นอย่างนั้น ถึงมูลาดจะได้ skin ซ้ำแต่มันก็เหมาะสมกับมูลาดสุดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นจะ collab ซ้ำไม่ซ้ำเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของทีมงาน อย่าไปว่ากัน อย่าไปถกเถียงกันเลย เรานั่งหล่อๆสวยๆรอชมดีกว่า ตัดสินว่าจะ collab ซ้ำได้ไม่ได้เนี่ยก็อยู่ที่เรื่องนี้แหละยายบะ เพราะว่ามีตัวละครสองตัวที่ มีสิทธิ์จะได้ skin ซ้ำ คนแรกก็คือแน่นอนมูลาดเป็นเซนิสึ คนที่สองก็อันเลนเป็นอิโนสุเกะ แต่โดยส่วนตัวอยากให้สีไพมากกว่านะ ก็มีสองคนนี้แหละ รอดูกันว่าการ collab ของอนิเมะยายบะ จะมีเซนิสึและอิโนสุเกะไหม ถ้ามี ตัวเต็งก็มีอยู่สองคนนั้น ถ้ามัน collab ซ้ำได้ ตัวอื่นที่เคย collab ไปแล้วก็สามารถ collab ซ้ำได้อีก ฟอร์เรนอาจจะเป็นโยรุอิจิก็ได้ ตัว bug ของเรื่อง ถ้าอย่างนั้นลัสก็อาจจะกลายเป็นอาคาสะ ไบก็อาจจะกลายเป็นโดมะก็ได้ เฮ้พี่แกจะมี skin น้ำแข็งรอบสองเลยเหรอ แต่ก็นะ เราก็ได้แค่นั่งสวยๆหล่อๆรอดูไป รอเขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการดีกว่าเนาะ เผลอๆนะแม่งอาจจะเข้าแค่สองพี่น้องก็ได้ ทันจิโร่กับเนซึโกะ ที่เหลืออาจจะโดนเท <laughs> รอดูรอดูเราทำได้แค่รอดู คือมันมีข่าวนานมาแล้วว่าจะมีการ collab กับไททัน ซึ่งผู้ที่จะได้ skin นั้นก็คืออ้อยกับเอนโซ ซึ่งหลายคนบอกว่านี่เป็นข่าวปลอม แต่เรามองในมุมกลับนะ เราว่านี่จะเป็นข่าวจริง แต่ มันจะไม่ได้มาเร็วๆนี้ เราว่าน่าจะมาในปีนี้แต่อยู่ในช่วงเดือนตุลา ROV จะ collab กับอนิเมะสองเรื่องในหนึ่งปี อย่างปีที่แล้วก็เดือนเมษาก็ Bleach เดือนตุลาก็เป็นวันพันแมน ปีก่อนหน้าก็เป็น Sword Art แล้วก็อุลตร้าแมน ถ้างั้นปีนี้ก็ เมษาพฤษภาก็จะเป็นไยบะ ส่วนตุลาพฤศจิก็ ไททันก็อาจจะเป็นได้ เพราะมันต้อง collab อย่างน้อยอนิเมะสองเรื่องในหนึ่งปีนะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็น main อ้อยกับ main เอนโซก็อย่าเพิ่งหมดหวัง ก็แค่นี้แหละที่จะพูด การ collab ซ้ำได้ไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมงาน เราได้แค่นั่งหล่อๆสวยๆดูไป ถ้ามัน collab ซ้ำได้ ก็ดี เพราะว่ามูลาดก็เหมาะสมสุดจริงๆอะแหละ แต่ถ้ามัน collab ซ้ำไม่ได้ เราก็คาดหวังกับ ROV ได้อยู่แล้วนะ เพราะ ROV ไม่เคยทำ skin อนิเมะออกมาชุ่ยสักอัน ไม่นับลาสนะ เพราะนั้นมันคอสเพย์ โอเค แค่นี้แหละที่จะพูดตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืม
#NoSkinVio.
ก็นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม